ก็คือด้านนี้เป็นด้านบนนะครับ อันนี้ก็เป็นด้านข้าง ก็จะทำให้ดูเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้เราเมื่อเอามันมาแล้วก็ทำเป็นหน้าจั่วนะครับทำเป็นหน้าจั่วเราก็ต้องหมุนเท่าไหร่หมุน 45 องศาครับ แล้วตรงนี้ก็เหมือนกันก็คือเขา เองก็ต้องหมุน 45 องศา แต่ว่าถ้าพอหมุน 45 องศาไม่ได้มันต้องบวก เพิ่มด้วยนะครับ แล้วเท่าไหร่อ่ะบวก 45 บวก 90 135 45 บวก 90 แล้วก็เอามาเสียบกัน เราให้สนิทหน่อยเราใช้วิธี snap มันจะเป๊ะเลยนะครับ เราก็กรุ๊ปไปก่อน แล้วเราชิ้นนี้มาทำเป็นหน้าจั่วนะครับ ชิ้นนี้มาทำเป็นหน้าจั่ว เดี๋ยวต้องบวกนะผมว่าอันนี้เป็นชิ้นด้านข้างอันนี้เป็นชิ้นด้านจั่ว แล้วก็ ทำยังไงให้มันศูนย์กลางพอดีเราจริงเราใช้เป็นประกบอย่างนี้ก็ได้ แล้วก็เลื่อนลงมา เลื่อนลงมาให้ชายมาไปสัมผัสกับตัวมันเนี่ยตรงเนี้ย เห็นไหมครับสัมผัสกับตัวมันแบบว่า ต้องให้มันสัมผัสกับตัวมันนะครับ นี่นะครับตรงนี้เห็นว่ามันจะไม่สัมผัสจริงๆแล้วมันสัมผัสเพราะว่าเดี๋ยวเวลามัน เสียบเป็นกล่องสี่เหลี่ยมปุ๊บมันก็จะมีเนื้อของไอ้ตัวด้านอีกข้างหนึ่งมาประคองตรงนี้พอดีนะครับ เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้นะครับเปิดมุมมองแบบ wireframe ดู เห็นไหมครับมันจะมีการสัมผัสแต่มัน นี่ยังไม่สัมผัสแน่นแนบแน่นนะเราจะเอาให้สัมผัสแนบแน่นเราต้องค่อยเราต้องเลื่อนเข้าไปอีกทีหนึ่ง แต่คิดหน่อยมันนิดหน่อยอ่ะมัน แทบไม่มีผลนะครับแต่ตรงนี้เราก็ ทำให้มันแบบว่าชัวร์ๆหน่อยนะครับเราก็ เลื่อนให้มันสัมผัสจริงๆ จะยากนิดนึงเดี๋ยวใหม่ พอดีโปรแกรมช้าด้วย อ่ะพอดีเลย <laughs> เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ มาเลื่อนไอ้ตัวนี้มาเพื่อจะให้ขึ้นจั่วขึ้นไปชนจั่วนะครับ เราก็ตรงนี้ครับวาล์วนะครับเราเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวจะได้เข้าใจนะครับ เปิดมุมมองแบบธรรมดาก่อน พอเป็นสีเขียวปุ๊บเราเข้าใจละทีนี้เราก็ เอาจุดนี้ double click เข้าไปเพื่อเป็นการเพิ่ม node เข้าไป double click ปุ๊บเราก็เลื่อนมาแปะไว้ฝั่งนี้ แปะไว้ฝั่งนี้เสร็จแล้วเราก็ double click ตรงกลางเพิ่ม node อีก node หนึ่งแล้วดึงขึ้นไป ปั๊บเรียบร้อยเราก็ได้ชิ้นจั่วเรียบร้อยแล้ว ก็คือชิ้นนี้นั่นเองนะฮะ ชิ้นนี้นั่นเอง แต่เวลาที่เราขึ้นไปเสียบเนี่ยสมมติว่าเราทำ node เราทำไอตัวเสียบนี่สัก5เขี้ยวนะครับ5เขี้ยวแล้วก็ต้องเอา จากศูนย์กลางตัวเดิมนะครับ ผมขอเปลี่ยนเป็น5เขี้ยวนะเพื่อจะให้เขี้ยวมันโตนิดนึง1 2 3 4 5เขี้ยวตัดออก2เขี้ยว แล้วก็เอาเขี้ยวนี้ยื่นมาให้ตรงตรงนี้ปั๊บเข้าไป เสร็จแล้วจะเอา2เขี้ยวกลางนี้นะครับ เราก็เอาเขี้ยวเนี่ยไปเสียบกับฐาน ปั๊บเข้าไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นสีแดงจะได้เห็นชัด ทีนี้เอาแค่2เขี้ยวก็คือลบเขี้ยวนี้ลบเขี้ยวนี้ลบเขี้ยวนี้แล้วเอาเขี้ยวนี้2เขี้ยวนี้ ขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อที่จะ แยงทะลุขึ้นไปบนหลังคานะครับเราก็ปื๊ดขึ้นไป เห็นไหมครับ เราปื๊ดขึ้นไปเสร็จเดี๋ยวเราลงไม่มี fill นะครับจะได้เห็น ทีนี้ไอตัวเส้นข้างบนเนี่ยมันก็จะมีเรียกว่า รูที่เราจะเจาะนะครับรูที่เราจะเจาะของตัว ฐานมันนะครับก็คือ เวลาเพื่อนสมาชิกเห็นมันจะขึ้นไปอย่างนี้เวลาเจาะนี่เราก็ต้องเจาะ ให้มันเผื่อก็มี รูเว้านิดนึงนะครับ นี่มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คืออะคริลิกเสียบขึ้นไปนะครับฝั่งนี้ก็เสียบขึ้นไปรูตรงนี้ก็จะต้องกว้างกว่าช่วงนี้ถูกไหมครับ อันนี้คือเทคนิคการทำ เขี้ยวแบบตรงนะครับ แล้วก็เสียบเข้าไปที่ความเอียงของมันนะครับ เราก็ต้องวัดสิ่งที่เราต้องวัดก็คือ ต้องวัดดูว่า แนวฉากของมันเนี่ยเอาเขี้ยวนี้เสียบขึ้นไปปุ๊บมันจะผ่านรูตรงนี้พอดีแล้วก็ไปผ่านรูตรงนี้พอดีแต่ตรงนี้ว้าวไว้เห็นไหมครับ วิธีหาเส้นเราก็ใช้วิธีใช้เครื่องมือ มาช่วยนะครับเพราะว่าไอ้ตัวนี้มันจะเป็น เรียกว่า เครื่องมือสี่เหลี่ยมแบบ วาดองศานะครับอันนี้ผมจะ แนบตรงนี้แล้วนะ คลิกไว้ตรงปลายแล้วก็ปล่อยตรงนี้แล้วดึงรูดขึ้นไปเห็นไหมครับมันจะเป็นองศาของมันพอดีเป๊ะเลยอ่ะ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นไป เลื่อนให้มัน snap มันจะ snap ไปตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีนิดนึงจะได้เข้าใจ ตรงนี้นะครับไอชิ้นนี้ก็จะไปเฉือนกับชิ้นข้างบนนี้ใช่ไหมครับ เราใช้ convert to curve เปลี่ยนให้มันเป็นเส้น curve ก่อน แล้วเราก็เลื่อนตัวนี้เข้ามา คือมันจะ snap อยู่แล้วแหละเพราะว่าเราเปิด snap ไว้นะครับ แต่ว่าเราต้องเลื่อนเป็นคู่นะ อย่าเลื่อนเดียวแบบนี้มันจะเสียองศามัน จับเป็นคู่แล้วเลื่อนลงมา นี่นะครับเท่ากับว่าพอเราเสียบทะลุขึ้นไป คือไอชิ้นเนี้ยมันจะต้องทำการ เจาะรูให้พอดี แล้วก็รูซึ่งมีความห่างจากตัวชายขอบของตัวเดือยนะครับ มาเท่าไหร่ แล้วก็มีขนาดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใช้วิธีแบบว่า วาดก็ได้นะครับ ใช้เครื่องมือ สี่เหลี่ยมแบบวาดองศาเอียงนะครับ snap กดปล่อยเลื่อน คลิก นะครับ ปุ๊บ เราก็ได้แล้ว เว้นจากขอบเท่านี้เจาะรูเท่านี้นะครับ เราก็เอาตรงนี้มาเสียบเลยนะครับ แต่ก่อนเสียบก็ต้องหาตัวที่ชายสุดของมันนะครับ ชายสุดของตัวนี้คือตัวนี้ ชายสุดของตัวนี้คือตัวนี้ นะครับ ชายสุด ชายสุดของมันนะครับ แล้วเราก็เอาไอ้ตัวนี้มา ยกมาเป็นคู่เลยนะครับ แล้วก็หมุน ให้เขาแบนนะครับ พอแบนเสร็จแล้วเราก็เอาไป เสียบตรงนี้ ปัด ตรงนี้กลับกระจกปึ๊บ นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็เอาขึ้นไป ฝั่งโน้น เดี๋ยวเรา จะเห็นว่ามันหนา 5 มิลพอดีกับอะคริลิกพอดีเลย นี่ใช่ไหมครับ เราก็ได้แล้ว เราก็ลบไอ้ตัวนี้ทิ้งไป ได้รูแล้ว <laughs> รูที่จะให้ไอ้จั่วมันทะลุขึ้นมาเสียบป้าบเข้าไปนะครับไอ้จั่วตัวนี้ทะลุเสียบป้าบขึ้นไป มันก็เราได้รูแล้วเราก็เอามาเฉือนนะครับ ก็คลิกคลิกเลื่อนขึ้นไป คลิกคลิกเลื่อน เลื่อนขึ้นมาลงมา เอาตัวนี้ไปเฉือนกับตัวนี้นะครับ เราก๊อปไปเลย ก๊อปเป็นคู่ๆไปนะครับก๊อปคู่นี้แล้วก็ เชื่อมเอามาตัดกับตรงนี้ ชึบ เดี๋ยวต้องจับให้ดูนะครับ ชึบ เรียบร้อยแล้วตัวนี้ก็ปึ๊บ จับตัวนี้จับตัวนี้เชื่อม แล้วเอาตัวนี้มาตัด ชึบ เนี่ยเรียบร้อยแล้วเราได้แนวบนหลังคาแล้ว มันก็จะเป็นไอตัวนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เราทำกระปุกออมสินเนี่ย ก็ผมไปวัดมาแล้วเหรียญ10มันอยู่ประมาณ28มิลนะครับ แล้วก็มีความหนาอยู่ราวๆ แบบ3มิลเศษๆนะครับ เราก็เอาสัก30เดี๋ยวเอาสัก รูหยอดกระปุกอะ สัก30คูณ5นะครับ 5 แล้วก็30 30คูณ5เสร็จแล้วเราก็ไปไว้ข้างบนหลังคาไว้หยอดสตางค์นะครับ เราก็ตั้ง center นะครับ จับตัวนี้ไว้จับแผ่นไว้ ตั้ง center ปุ๊บ เรียบร้อยแล้วก็แผ่นนี้ปุ๊บเจาะเข้าไปจะเป็นนี้ combine เจาะนะครับ ไม่ใช่ intersect เดี๋ยวใหม่ ตัวนี้นะครับผมก็ combine เจาะเข้าไปปุ๊บ เรียบร้อยเราก็ได้ชิ้นครบแล้วนะครับอ่ะทีนี้น่าจั่วอีกตัว จั่วอีกตัวหนึ่งอย่าลืมจั่ว เราใช้ตรงนี้ เราหยอดด้วย Smart Fill Tool หยอดด้วย Smart Fill Tool เสร็จ เราเลื่อนลงแต่เวลาเลื่อนลงเนี่ยถ้าเราเลื่อนอย่างนี้เลยปุ๊บมันจะเบี้ยวนิดนึงนะรู้แล้วเบี้ยวหรือเปล่าเบี้ยวนะครับ เราใช้วิธี จับ เฉพาะ2เขี้ยวล่าง กดชิปค้างไว้ Multi Select นะครับเลื่อนลงมา นี่เหมือนกัน กดชิปค้างไว้แล้วเลื่อนลงมา เพื่อที่จะให้มัน มาอยู่ในส่วนของสีเขียวเพื่อพอดีกับสีเขียว จับตัวนี้ไว้จับตัวนี้ไว้จับตัวเขียวไว้เชื่อม เรียบร้อยเราก็ได้ชิ้นหน้าจั่ว เรียบร้อยนะครับ คือชิ้นหน้าจั่วเนี่ย2ชิ้นมันเหมือนกันเพราะมันอยู่คนละฝั่งนะครับ อยู่คนละฝั่งแต่ว่ามันเหมือนกันเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิกก็เรียกว่าเอาแบบได้ละครบทุกชิ้นละ จั่วสองข้างตัวขอบล่างตัวพื้นตัวหลังคาเรียบร้อยหมดนะครับก็จบนะครับแค่นี้เราก็สามารถจะใช้เทคนิคนี้ไปดีไซน์แบบงานแบบแปลกๆอาจจะไม่ใช่เป็นรูปบ้านเป็นรูปตึกหัวเป็นแบบ เป็น3ช่อง4ช่องอะไรเงี้ยเราแล้วแต่เราทำเลยแต่เราจับหลักการตรงนี้ไปนะครับเป็นการ snap เป็นการเชื่อมเป็นการตัด แล้วเราก็ได้สูตรของตัวแผ่นออกมานะครับ นำไปยิงเลเซอร์อะคริลิกแล้วก็มาประกอบเป็นส่วนอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถเอาไปลงขายได้เลย แล้วใครจะมีไอเดียก็อาจจะทำเป็น ช่วงตรงกลางเนี่ยเจาะเป็นรูหน้าต่างเจาะเป็นหัวใจเจาะเป็นอะไรเจาะเป็นดาวหรือว่าสลักเป็นชื่อลูกค้านี่เราทำงานได้ เรียกว่าหลากหลายเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็ยังสามารถพับเก็บนะครับแล้วก็ส่งไปทางไปรษณีย์แบบเป็นซองจดหมายนะครับ ลองทำกันดูนะครับติดขัดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามได้นะครับ